สวัสดีตอนแลงครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงงานแล้วนะครับ สูงเนินโคราช เอา เข้ามาบ่ได้เดะถ้าบ่ให้คันนี้เข้ามาก่อน พ่อสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ เอา
เปียกมายกแม่
ฮะ ยกออกซั่นบ่ โอ้ย
มาสิถือให้ ยกขึ้นให้มันผ่านมาได้ซื่อๆเอาคือล็อกไว้ดีแท้ มันเอาออกบ่ได้เด้
มันเป็นจั่งใดมันคือแน่นแท้นี่
แน่นแฮง
มันต้อง
ต้องให้เรามาหยับ
บ่ได้ดอกหม้องนี้มันแน่น เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดวะ เขาเจ้าตอกออกบ่หรือจั่งใด
ตลาดอยู่ไสอะ นั่นบ่ อ้อมไปทางใดจ้ะ โอ้ อะ
เอามา
ใช่ล่ะใช้เจ้าของ
มาแล้วครับทีมงานย่านผี
ปอมแปม
เราไปไสล่ะ
อ่ะเขามาหวานเร็วแท้แม่ก็ห่วงอยู่นี่
ฮะ รถแรงเนาะ
รถแรง ใช้เจ้าของล่ะแม่
เออ ใครเอาของเข้าไปก่อน โอ้ ของผู้ใดล่ะนะ โอ้ย มีหยังอีกบ่
บ่แม่นเขาเขาทางโตโต้เขาเขามาจอดนี่เลย รถที่เบียร์รถพี่อังเปารถหยัง
อาจสิทุลักทุเลจักหน่อยครับ ถือของ เอ้า ไปได้บักม่วงมาแต่ไส
มันย่านอันถ้าอยู่ฝนฝนมันก็อ้อมเปิดจุดนี้กินซ้ำย่านบ่ปลอดภัยติ เสียหอ ว้ายร้อนเด้นี่เฮาร้อนร้อนร้อนอย่าบ่รอดเด้นี่
เป็นหยังเมารถ
เมารถตัวนะเหงื่อแตกเหงื่อแตนเต็มห้น้าอยู่
โอ ยตายละ
อันว่าใจหนูอยากเอิ้นแก๊บคนขี่มากคนน่ะอยากเอิ้นบินนะก็ว่าขี่มอเตอร์ไซค์
นั่งไสคือสิเมานั่งหลังบ่
นั่งข้างหลัง
คือบ่นั่งทางหน้า
กูบ่มักนั่งแต่ใดดอกข้างหน้าใหญ่แต่นั่งข้างหน้าโอ้โห เอาเอา เอาจังเลย บรรยากาศในเต็นท์เอามาก
วัดชัยอิหยังนะ
วัดชัยมงคล
วัดชัยมงคล
อืมวัดใหญ่ชัยมงคล อำเภอสูงเนิน
อยู่หลังวัดเด้เนาะ
แมน
เวทีอยู่หลังวัดนะครับ เป็นจั่งใดล่ะ เป็นคือ เป็นป่ายูคานะครับ
นี่ค่ะ นี่คือห่อนแต่หน่อยสี่สิบองศาบ่
ขนาดค่ำแล้วเดะนี่ <laughs> พี่ป๋อมแปมเพิ่งเข้ามาบ่ครับ บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้ห้าโมงแลงกับสามสิบนาทีนะครับ รถครัวอยู่ด้านหลัง แจ๋วแจ๋วแจ๋วสถานที่เหมาะเจาะ ห้อง ห้องน้ำพันไร่ครับพ่อ
อ๋อ
สบายมากเลย
โอ้ อะไรปะ
<laughs>
อันนั้นมันเสร็จแล้วมันถีบแม่หมองขี่ใครเด้ เสร็จแล้วมันโยนออกไปไหมเขาจังเว้นตัวนั้นบัดนี่มันเหยียบตัวนี้บัดนี่โอ้ตาย
ต้องห่มผ้าให้น้อนด้วย เดี๋ยวน้อนจะหนาว ถ้าบ่ห่มผ้ามันสิกลายเป็นระเบิดทันที อันนี้บ่เมารถนำเขาบ่
บ่บ่เมา คนละฟีล
คนละฟีล
หน้าบ้านมันตัวขาย
หลังเวทีตอนนี้นะครับ อุ้ย ต้องได้ไปยกลังตัวนี้ยังไม่ได้ยกลังมาจัดของเลย
แม่ตามุกแม่ลาตามุกตาลามุกบ่แม่ <laughs> นอนหลายสิ
อืม
<laughs> มุกลูก
ผู้ใดนอนหลาย
แม่โดมบ่ใส่บ่รู้จักเด้อแม่โดมบ่ประสดเด้อนั่นน่ะ
บ่ผมว่าแม่โดมเลานอนหลายกว่าผมอีก
เออเลย
ปาดแม่ บ่ได้ยินเพิ่นโพดเพิ่นว่าเพิ่นได้เงินร้อยหนึง
เออ เออ
ตอนเต้นเพิ่นว่าโอ้แสดงว่าท่าเต้นกินขาดเพิ่นว่า
เออ
<laughs>
อาเต้นยั่วเข้ามา
เอ้า
แม่แต่คนไม่เคยได้แล้วมันได้มีความรู้สึกแปลกๆของพวกเรานะ
บ่ มันมันมันรู้สึกมีแฮงเต้นขึ้นเด้
บ่แม่เขาเห็นผู้น้อยบอกเขาเอาเงินไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังให้มีแห้งเต้นเขาอยากเป็นลูก
ผู้ใดนอนกำลังเต้นผู้ใดนอน แม่ขับมานะใช่ไหมแม่คน
แม่นครับ
ที่ผมเรา
อัน
แม่แม่จำได้
เสื้อ
งั้นจะดูดีนะ
เสื้อสีน้ำทะเลน่ะนะ
เออ ได้เท่านี้เท่าเดียวหันละแม่ได้ใหญ่ๆผม
เออโอ้แต่เท่าเดียวแท้ได้สิว่าแม่
ได้แค่เดียว
แม่จังได้จังว่าจังสั่นเลย
ก็เลยสิบ่ได้นำเพิ่นอีกซ้ำ
มันก็ให้คือเก่าล่ะ
ผู้ได้ซื้อบักทุเรียนขึ้นโลด
ใกล้
ผู้ไกลบ่
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ มื้อคืนได้ทิปยามเต้นเนาะ ปกติได้แต่ยามร้องเพลงตั้งแต่ร้องเพลงก็บ่ค่อยได้อยู่
คนนั้นซ่อนมาสั่นเพิ่นเอามาให้แม่เบิ่งแม่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ผมเต้นมานี่ ผมเพิ่งจะได้ติปยามเต้นเพิ่นว่ามันดีใจเมื่อคืนนี่เออแม่หัวว่าสั่น
มาแล้วหนูยักษ์
หนูอยากมาแล้ว เปิด อากาศอากาศเอาค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวมันยังไปหน้าเวทีจักหน่อยครับ เนี่ยทีมงานไลฟ์สดเรากำลังจะ เตรียมตัวหาสถานที่ นี่เป็นกล้องนะครับ กล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสาม เขากลุ่มใดเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สด <coughs> มื้อนี้เป็นมื้อนี้มื้อที่สองหรือมื้อที่สามเนาะนี่ครับสถานที่การแสดงคืนนี้นะครับ เหมือนเป็นต่อยูคาเนาะพี่น้อง ย่างก็ระวังในจักหน่อยนะครับผม วัด วัดชัยมงคล สูงเนินโคราชนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานกันเยอะนะครับ แต่วันนี้ที่ลืมไม่ได้ต้องขอบคุณลุงบุญมานะครับผมสำหรับที่พักอาหารการกินการเดินทางทุกอย่างนะครับขอขอบพระคุณคุณลุงบุญมาที่ดูแลพวกเรานะครับเต้าแฝดแล้วก็แม่ปิน้องเปี๊ยก และก็ทุกๆคนนะครับที่ลุงบุญมาดูแลนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมขออนุญาตยกลังจัดชุดเตรียมของต่างๆก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ